เขายังมีทฤษฎีออกมาหักล้างเรื่องโลกกลมต่อไปนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโลกเราเนี่ยมีกำแพงน้ำแข็งยักษ์นะกั้นมหาสมุทรไม่ให้ไหลออกนอกโลกอ่ะสมมุติถ้าเกิดโลกแบนนึกถึงว่าเป็นเป็นกระดานนะแผ่นดินอยู่บนกระดานไม่แปลกนะแต่ถ้าเกิดเป็นน้ำทะเล ถ้ามันเป็นกระดานนะทำไมมันไม่ไหลออกไปนะครับเขาก็มีคำอธิบายเขาบอกโลกเนี่ยแบนนะครับประกอบด้วยพื้นดินที่อยู่สูงกว่าน้ำทะเลตรงกลางนะคือแผ่นดินนะครับ ห้อมล้อมด้วยน้ำทะเล แล้วทำไมน้ำทะเลมันไม่ไหลออกไปเพราะว่ารอบๆนั้นมันมีภูเขาน้ำแข็งอยู่ที่คอยห้อมล้อมไม่ให้น้ำมันไหลออกไปนั่นเองครับเนี่ย อ่านี่ก็บอก มหาสมุทรก็ไม่ได้กลมนะครับอ่ากลมได้ยังไงถ้ากลมจริงด้านล่างก็ไหลออกหมดสินะ ถ้าโลกแบนไม่ไหลแน่นอนเพราะว่ามันมีภูเขาน้ำแข็งล้อมรอบอยู่นะครับ คำถามคืออะไรทำให้น้ำทะเลมันไม่ไหลออกนอกโลกไม่ว่าจะกลมหรือแบนคำตอบก็คือ แรงโน้มถ่วงของโลกหรือ gravity นั่นเองนะครับหนึ่งในสี่แรงพื้นฐานของโลกนะ แรงโน้มถ่วงของเรานี่เองทำให้ดูดสรรพสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินน้ำทะเลก็คือแรงโน้มถ่วงนั่นเองนะซึ่งต้องบอกว่า แนวคิดของโลกแบนที่บอกว่าโลกเนี่ยประกอบด้วยพื้นดินที่อยู่สูงกว่าน้ำทะเลซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ทุกที่บนโลกนะครับที่แผ่นดินสูงกว่าน้ำทะเลบางแห่งก็อยู่ต่ำกว่าทะเลนะครับอย่างเช่นประเทศเนเธอร์แลนด์ชื่อเขาบอกอยู่แล้วเป็นประเทศที่อยู่ต่ำกว่าน้ำทะเลเพราะว่าพื้นที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเขาเนี่ยอยู่ต่ำกว่าน้ำทะเลนะครับทั้งแนวคิดที่บอกว่าเนี่ย โลกคือแผ่นดินที่ยื่นออกมาจากน้ำทะเล ทั้งหมดไม่จริงนะครับมันมีบางจุดก็ต่ำกว่า นอกจากระดับพื้นที่แต่ละแห่งของโลกไม่เท่ากันแล้ว ระดับน้ำทะเลของแต่ละแห่งก็ไม่เท่ากันด้วยนะครับนี่เขามีการสำรวจด้วยว่าระดับน้ำทะเลแต่ละแห่งของโลกเนี่ยมันเท่าไหร่ด้วยการยิงเรดาร์ออกมาจากดาวเทียมนะก็ให้เรดาร์สะท้อนกลับไปก็จะรู้ว่าแต่ละที่เนี่ยระดับน้ำทะเลต่างกันอย่างไรนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ทำให้ระดับน้ำทะเลของแต่ละแห่งบนโลกไม่เท่ากันก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกอีกนั่นแหละนะครับเพราะว่าแรงโน้มถ่วงของแต่ละพื้นที่ในโลกเนี่ยจริงๆแล้วไม่เท่ากันนะครับเขาเรียกว่า gravity anomaly นะครับจุดที่แรงโน้มถ่วงของโลกน้อยที่สุดนะที่เห็นคือสีม่วงตรงนี้ก็คือ ใกล้ๆกับคาบสมุทรอินเดียนะครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่แรงโน้มถ่วงของโลกน้อยทำให้น้ำเนี่ย ถูกดูดไปที่อื่นที่มีแรงโน้มถ่วงมากกว่าบริเวณนี้จึงมีระดับน้ำทะเลต่ำกว่าที่อื่นนะครับคิดเป็นพื้นที่เนี่ยสามล้านตารางกิโลเมตรก็พอๆกับขนาดพื้นที่ของประเทศอินเดียเลยนะครับให้เห็นนะว่าแรงโน้มถ่วงมีผลต่อโลกอย่างไรนะครับก็คือที่เขาอ้างเนี่ยโลกนี้แบนแล้วน้ำเนี่ยมันไม่ไหลไปเพราะว่ามีกำแพงน้ำแข็งกั้นไม่ใช่นะครับสิ่งที่ทำให้น้ำทะเลอยู่บนโลกก็เพราะมีแรงดึงดูดนั่นเองนะและแรงดึงดูดนี้เองเป็นเหตุผลทำให้โลกกลมเพราะแรงดึงดูดเนี่ยทำให้ทุกอย่างเนี่ยถูกดูดเอาไว้อยู่ที่ตรงกลางของวัตถุ ดังนั้นทำให้วัตถุที่มีแรงดูดจึงมีรูปทรงเป็นทรงกลมนั่นเองนะครับ